สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิงสวนบักท่านเนาะครับ หรือพุทราสามรสนะครับ ของคุณลุงทศพรดีถ้วนเนาะพิกัดบ้านปวยป่านตำบลโพนโกอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เราไปพบกับคุณลุงทศพรดีถ้วน เราไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ทศพรดีทวนครับ
ครับ
เกษตรดีเด่นของอำเภอสนมครับผม
อ๋อครับ
ครับคือผมเพิ่นได้มาถ่ายทำที่เรื่องบักอีท่านเฮาคือบักพุทราเนาะ
ครับ
กำลังสุกครับก็บ่แม่นอันนี้ดอกผมเก็บมาหลายเที่ยวแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ทั้งหมดจักต้น
ทั้งหมดนี่รวมแล้วมันก็สิประมาณเกือบ100เลยครับ
อ๋อครับ
แต่ก่อนมันก็ร้อยกว่าแล้วมันก็เสียไปเรื่อยเนี่ย
อืม ครับ
ครับมันก็เลยอันนี้หากแต่ว่าคันถามว่าแซ่บบ่แซ่บครับบักอีท่านมันเป็นบักอีท่านสามรสนะ
ครับ
ครับ
เอาเริ่มผมอยากรู้ว่าคนเขาเบิ่งเขาก็อยากรู้วิธีการดูแลบำรุงรักษา
ครับ
ลุงมีเทคนิคอิหยังสิบอกให้ผู้ชมเพิ่นได้รับรู้นะครับ
ครับ วิธีการนี่ผมก็บ่ได้ใส่อิหยังมากมายดอกเพราะผมได้เกษตรดีเด่นนี่เพราะ ผมมีน้ำหมักเฮ็ดตัวเองครับ
ครับ
ฉีดทั้งไรแมลงทั้งหยังมีน้ำตัวมันครับที่ผมเฮ็ดมา
ครับ
เขาแข่งสุรินทร์ผมก็ได้ที่หนึ่งครับ
ครับ
วันนี้ก็ใส่แต่ตัวน้ำหมักของผมเป็นฮอร์โมนเลยเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นฮอร์โมนเลยครับแม่น จังเดี๋ยวนี้เพราะว่าผมก็เคยขายเป็นขวดเป็นลิตรเนาะ
ครับ อืม
ครับให้พี่น้องเขาก็ไปใส่ฉีดเขาให้จะดีครับ เม็ดตรงดีฉีดไว้ท่านนี่ก็สิมีรสหวานออกอมเปรี้ยวครับ
อืม อืม
แต่ปลูกน้ำกันอยู่ 3-4 เจ้านี่เอาไปขายนี่ได้ที่หนึ่งครับบอกตรงๆเลยว่า
อืม ครับ
จังเอาไปขายอยู่น้ำหมู่บ้านนี่มีแต่คนสอบเลย ว่ามัน
อืม
สิหวานแล้วก็กรอบน้ำครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็เวลาฉีดของเฮานี่ตอนต้นต้อมันพอแต่มันเป็นดอกปุ๊บเริ่มออกดอกมากก็สิฉีดตัวเดียวกัน ครับ
พื้นที่เฉพาะลุงปลูกเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่เฉพาะบริเวณที่ลุงปลูก
พื้นที่ ที่เฉพาะปลูกนี่ก็ประมาณ2
บักทันครับ
ไร่ครับ
ประมาณ2ไร่เนาะ
ครับกลัวๆนิดๆหน่อยๆ
อ๋อครับ
ครับ
ปลูกมาจักปีแล้วครับ
ผมปลูกมาอยู่ประมาณสิได้ 6-7 ปีนี่ครับ
6-7 ปี
6-7 ปีแล้ว
ปีแรกที่ได้ ได้ผลผลิตนะลุงพอจำได้บ่ครับว่าปีใดที่ลุงได้เก็บขายแล้วครับ
ปีผมปลูกนี่ ปีเดียวก็ได้ผลผลิตครับ
อ๋อครับ
ครับมันสิเป็นหน่วยไวกว่าเขา
เอา อ๋อ
เวลาปลูกอันดับแรกนี่คันต้นต้อปลูกนี่สิบอกพี่น้องเด้อ ตัวนี้นี่ให้เวลานั้นเวลาเขาขุดหลุมปลูกประมาณขุดบ่ต้องขุดกว้างแห้งดอก
ครับ
ขุดประมาณจัก30 เซนก็พอเลิกกับประมาณ30ถึง40 เซนก็พอบัดนี้เขาใส่น้ำให้มัน เต็มหลุมแล้วก็เอาดินคุยลงไปคุยลงไปบัดเขาบ่ลำบากอันนี้ให้มันเป็นขี้ต้มแล้วเขาก็ สวม เอาปอกออกแล้วก็สวมลงไปเลยนะ มันสิแข็งแรงมันก็สิติดหากไว้ได้
ครับ อืม
หากเวลาสิปลูกนั่นปุ๊บเฮาก็ต้องมีน้ำหมักแน่คือผม
อ๋อครับ
แต่จังมันสิเกิดไว้ว่าซั่นเถาะ การปลูกนี่คันบ่มีน้ำหมักนี่ผมสิบอกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเอาก็ได้เด้อ
อ๋อ ปึ๊บ อืม
สิมีผงชูรส
ครับ
ผสม บัดนี้ก็ อัน พวกอันนี้นั่นผมก็ลืมอีกแล้วอันนี้แม่ผงชูรสมันก็
เครื่องดื่มชูกำลังแม่นบ่ครับ
เครื่องดื่มของเฮาสู้กำลังผสม
อ๋อครับ
ครับแล้วก็ อิหยังเขาเอากุ้งเห็ดไหมกะปิครับ
อ๋อกะปิอาครับกะปิอ๋อครับ
นี่แหละตัวอย่าง ตัวสำคัญอีหลีคันบ่เปลี่ยนมีหยังบ่มีน้ำหมักนี่ก็ให้อย่าให้ขาดกะปิครับเอามาเข้าใส่น้ำ แล้วก็ให้เฮาใส่ผงชูรสให้นมจืดมีน้ำกันพวกนี้
อืม
มันก็เครื่องดื่มสู้กำลังใส่มันสิเร่งหาก
มันไปเร่งมันไปเร่งหาอ๋อครับ
ครับมันสิเป็นยาคล้ายๆว่ายาเร่งหากของเฮานี่แหละ
อ๋อครับ
อย่าให้ขาดตัวนี้คันคนบ่เห็นน้ำหมักบ่เป็นเด้
อืม
คันผมเฮ็ดเป็นนี่มันก็บ่ใส่ตัวนั้นคือผมสิใส่พวกไข่พวกหยังนี่นะมาผสมน้ำหมักผม
อ๋อครับ
คันอยากให้มันดีนั่นคือพวกเอาพวกเครือข้าวห่อข้าวหยังมาผสมกันคนเฮ็ดน้ำหมักบ่อันกำลังเฮียนใหม่อย่าให้ขาดพวกนี้มันสิไล่แมลงนะครับ
ครับ
เป็นสุดยอดเลยแหละบัดนี้ก็ต้นอันนี้ ผักสลัดของเฮาปลูกให้มันได้ประมาณจัก 3-4 เดือนให้มันเป็นข้านไปหลายๆยาวๆ
แล้วปริมาณการใช้ล่ะลุงหมายถึงว่าไอ้ที่เราเฮ็ดน้ำหัวเชื้อรึหยังขึ้นมาเนี่ยอย่างที่ลุงบอกว่ามีเครื่อง ดื่มมีผงชูรสมีกะปิแบบนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนผสมที่ว่าเวลาเราสิใช้นะครับเราสิใช้สัดส่วนจั่งใดคือว่า1ช้อนรึจั่งใดต่อน้ำปริมาณประมาณใดครับ
ครับ คันผมเฮ็ดคันตัวนั้นนั่นคันเฮาใส่กะปินี่เฮาสิใส่น้ำ20 ลิตรเนาะ
อ๋อครับ
โอ้ห่านเสียงดังแน่เด้อครับเด้อห่านผม
<laughs>
<laughs> ห่านก็หลาย
ครับ
ผมเลี้ยงสัตว์หลายไก่ก็หลายห่านก็หลายดอก
ครับ ครับ
มันสิหนวกหูแน่ตอนนี้
ครับ
คันเวลานั้นเฮาสิใส่ปลากระป๋องผมสิเอาปลากระป๋องตวงเนาะ
ครับ
ครับ ต่อน้ำ25 ลิตรหรือ20 ลิตรขึ้นไป
อ๋อเอาป๋องปลากระป๋อง
ใส่น้ำตัวนั้น
อ๋อใส่น้ำตัวน่ะใส่น้ำหมัก
มาครับ
อาน้ำที่เราผสม
น้ำที่เฮาผสม
ครับ
บัดเฮาก็ไปเทใส่กับใส่ขันที่เฮาอันนี้นี่แหละขันเฮาตักอาบน้ำนี่
ครับ
ขันหนึ่งต่อหลุม
อืมครับ
ไปเลยเรียบร้อยเลยบัดนี้ รับประกันให้บ่เสียเลยแหละมันสิแข็งแรงขึ้นข้าวเดียวโปงหักแล้วก็เป็นหน่วยไว้ต่างเขา จังพวกปลูกบักฮุงนี่มันสิ4 เดือนเนาะเป็นหน่วยทดสอบมาแล้วว่า
อ๋อครับ
ผ่าน นี่ต้นนี้ขนาดนี้นี่แนมให้เห็นนี่ทายนี่กำลังเขาปีที่2แน่นี่
อ๋อครับ
ครับนี่ต้นนี้ปลูกได้2 ปีนี้กำลัง
ได้ข่าวว่าไอ้น้ำหมักนี่ลุงก็ได้เฮ็ดขายนำแม่นบ่ครับ
ครับขาย
ถ้าผู้สนใจก็ติดต่อลุงได้เนาะ
ครับ แต่หากแต่เดี๋ยวนี้วังได้ๆนี่เขาก็เอาไปอีกวังหนึ่งนี่ผมขายเป็นจิลอนกะจิลอนละ400ครับ
อืม อ๋อ อ๋อครับ
3 ลิตรบ่ถึง4 ลิตรดอกจิลอนหนึ่ง
อืม
ปกติผมขายมันก็ สิถือวัวเขาคันเอาสีดเขานี่คันสีดเขานี่น้ำมักผมนี่ผมให้ใส่
อ๋อ
อันกินปลากระป๋องหนึ่งเป็นตัวตวงต่อน้ำ20 ลิตร
อ๋อครับ
ครับสีดเขา 15 มื้อก็ฉีดได้คือเดือนหนึ่งนี่คันเรื่องดีมันให้เขาได้ประมาณคืบหนึ่งเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็ฉีดเลยแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งฉีดอีกครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งอีกฉีดครั้งหนึ่งให้ได้3 เทื่อนี่โอเคเลยครับ
ครับ
แต่เขาผมที่แรกนี่ผู้ใดก็แต่ว่าเขาเสียเขาเสียวันผมได้ไปฉีดไปเห็นแล้วโอ้เขาก็ผ่านปีนี้ถือว่าได้โอเคแล้ว
อืม ครับ
ตั้งหน้า10 ไร่เขาก็ได้นี่ขนาดว่ามันแรงเนาะ
ครับ
มันก็ได้ร้อยกว่าปุ๋ยหน่อยๆก็ยังดีได้ปุ๋ยยิบปากนี่
อืมครับ ครับ
มีแต่คนว่าโอ้โอเคเลย
ครับ
ทางผมเกี่ยวมาแล้วของคนอื่นยังลังคนหาไร่ก็บ่ได้เพราะ3 ถุงเนาะ
ครับ
<laughs> อยู่ติดกันของผมก็เลยว่าโอ้ก็เลยว่าหมู่มีแต่หมู่เขาว่าถามผมว่าจีบอีท่านเดี๋ยวจะหน่อยสิพาไปหมู่หมออีท่านผมดกคือกันนะ
อาครับบ่ทันลุงได้เก็บขายมาจักรอบแล้ว
ได้4-5 รอบแล้วครับแต่ที่ผมเก็บขายมา
อืม ลุงขายประมาณใดขับรถมอไซค์ไปส่งเองหรือว่าไปส่งให้แม่ค้าหรือว่าแม่ค้าเขามารับ
แม่ค้ามารับครับมารับถึงที่
อ๋อครับ
มื้อนี้ก็เก็บอีกมื้อก็เก็บอีกโทรมาสั่งไว้แล้วเรียบร้อยครับเทื่อละ 30 โล40โลครับ
อืม ครับ อ๋อ
ก็พอได้ใส่ย้อนแหละพี่น้องกันคนใดใส่ความขยันแน่ให้ความอดทนมานํกัน ทุกอย่างต้องใส่ความขยันกับความอดทนนะสำหรับผม
อ๋อ
อดทนมาเติบหนึ่งแล้ว
ครับผม
ก็สิว่าอยากให้พี่น้องได้สนใจเอาเฮ็ดหยังก็อย่าปล่อยปละละเลยคนเฮาให้ใส่เอาความขยันขึ้นมาก่อนครับอดทนมา
ครับ ความขยันอดทนเนาะ ครับ
สิผ่านหมดซุอย่างแต่ว่าสิให้มันอันดีมันก็ ประสบการณ์มันก็ต้องมันสิสอนเฮาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
อย่างน้อยๆมันสิสอนเฮาเป็นนิดๆนิดๆนิดๆเทื่อละน้อย
ครับ
จังมันสิจังผมนี่มันสอนมาหมดแล้วบัดนี้ก็มีแต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งตัวอย่าง
ครับผม
คือได้ความรู้จากผมคันนี้คนใดสนใจก็โทรมาหาผมก็ได้ถามเรื่องน้ำมักนี่ผมให้ได้หมดครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าผมได้เกษตรดีเด่นผมก็เรียนนี่ผมก็ไปทำงานอยู่ทางอำเภอรวมทางอำเภอหน้า
อ๋อครับ
ได้เป็น อันนี้เขาประธานของทางอำเภอครับ
ครับผม
ก็ดีใจอยู่ซอยเหลือคนยากคนจนมันย่ำโคกน้องหน้านี่ผมก็เป็นกรรมการตรวจให้เพื่อน
อืมครับ
เดี๋ยวนี้
ครับ
ก็มันก็ดีอยู่คนเฮาได้ซอยเหลือกันเนาะต้องว่าอย่างสั่น
ครับโอเค ครับ โอเคลุงพา
อันนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบักท่านผมครับ
โอเคไปกันครับ
ครับป้าสิพาไปเบิ่งเด้อ การสนใจครับต้นนี้ต้นนี้ผมฉีดสลัดกำลังผมสิให้มันออกช่วงปีใหม่ครับให้มันถูก
อ๋อครับ
ต้นนี้เพราะว่าเห็ดเพื่อลูกลูกมาจากกรุงเทพครับ
อืม
ต้องเฮ็ดไว้ กำลัง ดกไป ตักอยู่ครับ
ครับ
ขนาดเก็บไปจดแน่น
อ๋อ
แน่เมืองหน่วยมันนี่เป็นปุ่มอยู่นี่ครับ
ครับ
ยอมรับเลยแหละมีแต่คนมาเบิ่ง พวกอันนี้ผู้ใดมากับทวงว่าอู้คือดกแท้
ครับดกอีหลีนะครับ
ครับชิมเบิ่งก็ได้ครับ หัวหน้าชิมเลยครับ
<laughs> ครับปุ๊บเอ้ยติดมือผมครับ
มันสิกรอบต่างเขาได้ เดี๋ยวผมสิเอาตัวหน่วยสีงามๆมันให้
อืมกรอบ
กรอบมักท่านผมนี่ยอมรับครับ
กรอบหวานอมเปรี้ยวครับแซ่บ
อมเปรี้ยว เดี๋ยวผมจะเอาหน่วยสีอันนี้ นี่หน่วยจังซี่เลยครับ
อืม
หน่วยใหญ่หน่วยงามครับผม
ครับ
ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งสวนครับสวนอยากดูแลบ่ทันได้ดีดอกพอเห็นสองคนครับ
ครับ
อยู่สองคนตายายลูกสาว อายุลูกเขยลูกสาวก็อยู่แต่กรุงเทพ เนี่ยมันกำลังเริ่มสุกหลายครับ
อันนี้ลุงเก็บมื้อใด
เก็บมืออื่นครับ
อ๋อ
เมื่อวานนี่ก็เก็บ 40โล
อ๋อเมื่อวานก็เก็บ40 โลครับ
ครับมื้อซืนก็เก็บ30โลครับมื้อก่อนก็ 30ครับเก็บตั้งแต่30
อืม ครับ
40แล้วครับเพราะว่าแม่ค้าสิ มารองรับในสวนเลยครับ
อืม
ง่าย พี่น้องสนใจก็เบิ่งเอาได้ครับ ต้องเอาใจมักได้หรอ
ครับ
คันใจบ่มักมันก็นี่ คือมันก็ จังไดล่ะคือว่าแหละ เนี่ยมันน้อยมันเหลืองเต็มหมดเลย เฉลี่ยแล้วมันก็สิได้ถึงต้นละพันครับ
อ๋อครับ
อยู่บ้านเฮาได้ซ้ำนี่ก็ดีใจเราได้
ครับดกคักเนาะ
ครับ
ลุงอย่าพาไป
ครับ
<chuckles>
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยกับคนใดสนใจนี่ เพิ่น มาเบิ่งตัวอย่างน้ำผมอยู่สวนครับ
ดกคักดกแน่เนาะครับ
ครับ
ดกจดงาสิหักแบบว่าเนี่ย
กรอบดีโพด
ลุงส่งเขาเท่าใดครับ
ผมส่ง20 บาทครับ
อ๋อครับ
เพิ่นก็ไปขาย30ครับ
ครับ
เนี่ยมึงตายซ้ำใกล้ๆมึงหมูบจูโฮอยู่ <laughs> เนี่ยมึงมันหมูบอยู่มันโดกแห้ง คันเรื่องนอนนี่ครับบ่มีครับบอกตรงๆเลย
อืมครับแม่นครับ
เพราะว่าบ่ได้ใส่ยาแบบคือหมู่เขาผมใส่แต่น้ำมักครับ
อืม อ๋อลุงใส่แต่น้ำหมักแม่นบ่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วผม จริงๆแล้วผม บักคันนี่ปัญหาที่ผมเจอผมว่าส่วนมาก
สีนอน
หนอน
ครับ
แมลงมันลงเนาะครับเนาะคุณลุงแล้วก็เขาสิใส่สารนะครับใส่สารแบบสุดๆเลยแหละ
ครับ ครับ แต่ แม่นแต่ผมไปเจ้าอื่นนี่ผมไปศึกษาเจ้าอื่นคือกันก่อนผมสิปลูกนี่
ครับ
เขาสิมีโตยาของเขานี่ยาบักท่านต่างหากขวดละ
ครับ
400ผมสิบ่ตัวครับนี่ เพราะว่า ผมก็แต่ว่าผมมาได้ บำรุงเฮ็ดเอาตัวเองนี่นะความอันนี้ ใส่มันสมองเอาตัวเองแหละว่าซะต่อนี่มึงมันดกบ่นี่พี่น้องนี่ให้เบิ่งตัวอย่างนี่ดก
ครับ
แล้วก็กรอบ หน่วยสิงามต่างเขาแน่อยู่
ใบก็งามเนาะครับบ่แบบแทบบ่เห็นว่าแมลงลงบางทีแบบ
ครับ
สิแบบบ่จั่งซี้นะครับที่ผมเอายกตัวอย่างนะผมปลูกของผมตัวหนึ่งในที่หน้า
ครับ ดี
แม่งลงแบบโอ้เหลือแต่กลางครับ
แต่ผมจะให้ตัวเห็ดง่ายๆเด้อครับ ให้พี่น้องจำเอาผมสิให้ตัวอย่างง่ายๆนี่
ครับ
ให้ลองทดสอบเบิ่งคันบ่หายนี่ให้โทรมาด่าผมก็ได้
อืม
บอกไว้เลยเอาขี้เถ้าเฮาเด้อ ขี้เถ้าเฮาใส่ถังสีเฮาให้ได้เต็มแล้วขี้เถ้าเฮาดังไฟนี่แหละ
อ๋อครับ
แล้วก็ใส่ยาสูบห่อละ10 บาทใส่ห่อหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอาใส่น้ำให้ท่วมหลังมือเฮาสองมือมันเอาไปหด พวกแมงตัวขาวๆนี่บ่ยั่งเลยแหละครับสิใต้เกลียงเลย
อ๋อ
นี่
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าเฮานี่
ขี้เถ้าที่เราดังไฟนี่นะ
ครับให้ตัวง่ายๆเลยนี่ตัวทดสอบมึงลองมึงก็ได้
อืม ครับ
อันที่มันที่เพียอยู่น้ำบักเขียบ ตัวขาวๆ
ครับ
แล้วก็อยู่น้ำต้นบักฮุงนี่สิหลายกว่าหมู่เด้
ครับ ครับครับ
ขันลองมึงขันบ่ต้องใส่บัวอันนี้ดอกเฮาเอาใส่ขันแล้วก็หดน้ำใส่สองปลากระป๋องตัวนี้
ครับ
ต่อน้ำ10 ลิตรก็พอแล้วบ่ต้องใส่หลาย
อืม ครับ
ให้หดลองเบิ่งสิโอเคเลยแหละมีแต่คนผมไปสอนหลายเรา มีแต่พี่น้องมาหาผม
เพี้ยขาวๆนี่นะครับผมสิได้ไป
ครับ ทดสอบเบิ่งเด้อ
<chuckles> ทดสอบเบิ่งครับ
คันดีเราก็โทรมาหาผมแน่โอ้ได้ตัวอย่างจากลุงทศพรมาจังซี่ได้ตัวอย่างนี่ผมให้วีซ่าง่ายๆง่ายๆเพราะว่าสงสารพี่น้องคนเฮาเพียตัวนี้นี่สิลำบากเด้
<chuckles> ครับ ครับผม อืม แม่นครับ
สิขายากแต่พวกยาพวกหมู่นั้นขาบ่ตายมันง่าย
ครับ ครับ
แต่ว่าน้ำขี้เถ้าเฮานี่เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆดังเนาะมันคือดังนั่นแหละ
อืม ครับ
ผมทดสอบมึงแล้ว ดี มีแต่ ผมว่าไปบ่อนใดนี่ไปบ่อนใดไปศึกษาบ่อนใดนี่เพราะว่าผมสิได้เป็นไปบรรยายอยู่ให้พี่น้องฟังนำหน้า
อ๋อครับ
ก็ได้เกษตรดีเด่นแล้วเนาะหากบ่ต้องโซ่ดอก
อ๋อ
<laughs> ใบเกษตรก็มีหากบ่ต้องโซ่ผมบ่มัก
แต่ลุงบ่ได้หวงวิชา
บ่หวงวิชาครับคันสนใจนี่อยากเฮ็ดน้ำหมักก็โทรมาหาผมก็ได้
ครับ อ๋อครับ
เบอร์โทรผมก็ตัวเก่านั่นแหละ
ครับๆเดี๋ยวผม
0621701549
ครับ
ครับผม ให้เบอร์โทรได้หมดแหละ
อีกเทื่อหนึ่งครับช้าๆ 0621
0621701549
701549
ครับ
ก็โทรมาพูดคุยได้เนาะ
โทรมาหาคันสนใจผู้ใดปลูกบักอีท่านนี่แห้งแต่ดีแห้งทดสอบให้เบิ่ง
ครับ
คันอยากเห็นน้ำหมักก็มาหาผมผมสิบรรยายให้เดือนนี้ได้เมิดเฮ็ดมาเป็นสุอย่าง
อืม ครับผม
การเกษตรนี่ถือว่าใจผมก็มักเติบอยู่หากผมเฮ็ดหลายอย่าง
ครับ โอเคลุงพาผมย่างเบิ่งหลายๆดอกบาต้นนี้แหม
แน่แน่แน่เบิ่งต้นนี้นี่ทายเบิ่งแน่นี่แน่เบิ่งต้นนี้
อิหยัง <chuckles> ลุง
นี่เบิ่งต้นนี้บ่มันหมบอยู่นี่มัน
<chuckles> ปลา
นี่แหละมันสิหมบอยู่ที่แหละของผม
ครับ
มีแต่คนมาเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อนี่เกษตรอำเภอก็สิออกมาเบิ่งอยู่ได้
อ๋อครับ
บอกว่าสิมาเด่นสวนเด้อจังซี่
ครับ
วันนี้ทางอันนี้ ธกสก็สิออกมาเยี่ยม
ครับ
สิออกมาเพราะว่าธกสออกมาหาผมซุปีครับ
อืม
เพิ่นมากินบักอีท่านบักพุทราเฮานี่แหละเพิ่นก็มักเพิ่นก็เลยว่า
ดกเนาะครับ โอ้ยมันก็หลุดติดมือผม
ครับเพิ่นก็เลยสอบเพิ่นว่า
<laughs>
มื้อวานมื้อซืนนี่แม่บ้านผมเขาไปอำเภอเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวผมสิมาเล่นเด้อเพิ่นมาสวนเพิ่น
ครับ อืมครับ
แนวมาสวนผมมันก็ได้กินประจำเนาะ <laughs> ผมก็บ่ได้
ครับป้าลุงพาผู้ชมให้เพิ่นได้เบิ่งหลายๆต้น
ครับ สิพาไปเบิ่งหลายๆต้น นี่หากสิหกนี่ได้สวนผมดูแลบ่ได้เพราะว่างานหลาย
ครับ
ผมเฮ็ดหน้าก็หลายเนาะ
อืม ครับ
เฮ็ดหน้าอยู่ผู้เดียวซ้ำ
ครับ
นี่ต้นหนึ่งมึงดกๆมึง นี่คือต้นไปตะกี้ดีกว่า โอ้แน่นไปมึงหน่วยมันที ขาวจะ ก็พอได้ใส่งอนคนเฮาให้ใส่ความขยันเอาทุกคนแหละ
ครับ
ครับแน่มึง ทางจังหวัดเพิ่นก็ออกมาเบิ่งห้องผมเรื่อยอยู่ครับ
ครับ
ก็ดีใจวะ นี่มึง หน่วยมัน แม่มึงทวน <laughs> ครับ
อันแถบบ่เห็นมีหนอนเลยเนาะลุงเนาะ แบบอื้อหือแบบงามนะครับ แบบ
ครับ
บ่มีแมลงเลยอ่ะ บ่มีเน่าเลย
แม่น
<laughs> เนาะ
พวกแม่ค้ามาจนยอมแล้วมาเขาแม่ค้าก็มาเก็บเนาะผมให้เก็บซอยกันนะ
ครับ
เพิ่นว่าเก็บได้บ่เก็บได้ของผมซิมได้นำบ่ต้องย่านขี้ที
อืมสุดยอดแฮง
ครับคนเฮาบ่ต้องไปขี้ทีดอกเบิ่งต้นฝุ่นแน่มึงถ่ายไปเบิ่งมุมใดก็ได้ครับ
ครับ
หมูบอยู่ ดกบ่สู่เจ้าอยู่ดอกตามผมไปสวนเพิ่นนะ
ครับ
นี่ก็โอเคเลยนี่ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว มันก็ได้อยู่พอได้ใส่ได้ซอย
ครับ
มือละพันมือละนี่
อืม
แม่ค้ามาเอา
ครับ
ก็สิว่า งานผมมันหลายได้ <laughs> ต้องว่างานหลายเบื้องต้นนี้เนี่ยมึงต้นนี้ไงมันหมูบเนี่ยมึงมัน
<laughs> มันหนักหน่วยเนาะครับ
หมูบลงมันหนักหน่วยครับ มันกำลัง
มันหนักหน่วยมันเลยหมูบครับ
ขนาดเจ็บไปหลายเที่ยวแล้วเลยนี่
อืม
แน่มึงแน่มีแต่คนมา เพิ่นก็ได้มาย่องอยู่ว่านี่ว่าทักทีมึงแน่มึง มึงหน่วยมันกำลังเริ่มแน่มึง ดกเป็นตะนายบัว สุดยอดเลย
ลกดกจดหมูบเนาะครับ
ครับ
อืม
นี่ขนาดสีด3 เทือหนึ่งได้นี่
โบ
คันแม่นผมบ่สีดสลัดถิ่มนี่ยังแต่ดกขากกูนี่เลย
อืม
ผมสีดสลัดคันน้ำมักผมนี่คันสีดใส่หลายๆนี่ใส่3ป้ากระป๋องนี่ล้นหมดได้นี่ บ่ลำบากใส่อันอื่น
อืม
ผมเฮ็ดได้ทุกระบบ วันนี้เฮ็ดออกนอกฤดูผมก็เฮ็ดได้
ขนาดลุงปลูกกลางแจ้งเนาะครับพวกแมลงลุงสามารถกำจัดได้แบบสุดยอดครับ
ครับ ครับนี่แหละให้คิดว่าสอบผ่านเลยนี่พี่น้องเนี่ยเบิ่งแน่นี่นี่จังซี่แหละ
อยู่ตึมนะครับเขากางมุ้งไหมครับ
ยังเอาบ่อยู่ได้ผมไปเบิ่ง
อืมบ่ครับอืมเขาใช้วิธีกางมุ้งอันของลุงบ่ต้องเลยปลูกกลางแจ้งแบบโอ้โฮครับผมสัมผัสด้วยสายตาแมงนี่บ่สามารถเล่นงานของลุงได้เลยครับ
บ่ครับ ครับ แล้วก็น้ำหมักผมนี่ฉีดได้กินเลย
อืม
ล้างบ่ล้างบ่เกี่ยวกัน
อืม
บักพริกบักเขือวางนั้นผมเฮ็ดนี่ ส่งมื้อละ1,500บักพริก นี่เด้อหากบัดเดี๋ยวนี้ผมยากเพราะว่ามันยากขึ้นมาเรื่อยงัวมันหลายครับ
ครับ
งัวคันมันออกหมดปีนี้มันก็สิ30โตครับ เดือนนี้20กว่าแล้วมันออกบ่ทันหมดครับ
อืม ครับ
ปีนี้มันสิได้12โตครับเฉพาะงัวแม่ม่าน
ครับ
มันออกไปละ4เดือนเดียว
อืม
เดือนนี้ก็สิออก2เดือนต่อไปก็ออกไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็ดีใจอยู่คนเฮาให้ใส่ความขยันเด้อพี่น้อง
ครับ
อย่าสิอันนี้ ผมนี่ตื่นดึกลูกเช้าเด้
ครับ <chuckles>
งานของผมมันหลายเนาะเฮ็ด2คนแม่บ้านกับผมแม่บ้านนี่ตั้งตอนกลางเว้นนี่แม่บ้านก็ไปเลี้ยงงัวครับ
ครับ
ผมก็ไปขึ้นไปถอนมันเดี๋ยวนี้กำลังถอนมัน <laughs> มัน
กำลังถอนมันผมมา
ยังมีราคาครับ <laughs> พอดีเพิ่นมาถ่ายทำ
<chuckles> ผมมาหา
<laughs>
ลุงก็เลยสละเวลามาหาผม
สละเวลามาถ่ายให้เพิ่งพี่น้องเบิ่งตัวอย่างครับอยากให้พี่น้องได้ความรู้จากผม
อืม พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ครับ
คันสนใจก็อย่าลืมครับบ่หวงวีซ่าครับผมก็แก่มาเติบหนึงแล้วเนาะเกือบ <laughs> ที่สู่ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ สุดท้ายลุงฝากพิกัดแล้วก็ฝากแง่คิดสำหรับผู้ที่มักทำการเกษตรหรือว่าอยากจับ งานเกษตรหรือว่าอยากปลูกบักทันขอสรุปแนะนำให้ผมอีกนิดหนึ่งครับ
ครับคันพี่น้องผมสิสรุปให้ให้ใจมัก ทุกอย่างเฮ็ดหยังก็มันสิสอนเฮาเอง อย่าแล้วก็อย่าท้อเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเห็นผลสำเร็จทุกอย่างจังผมนี่แต่กี้ผมเฮ็ดมาเงินแสนก็ออกจากถุง
ครับ
มันสอนเฮาทุกอย่าง
ครับ
บ่แม่นว่าสิบ่สอนหากเฮาก็ได้ความรู้จากเฮาก็ต้องไปศึกษาคนที่เป็น ได้ความรู้จากเพิ่นคนเพิ่นเก่งกว่าเฮา
ครับ
เฮาเอาเป็นตัวอย่างคือเป็นพิมพ์ของเฮา
ครับ
อย่าสิไปเบิ่งแต่ต้นน้อยๆ
ครับ
ตัวบ่ผ่านนะฮะอย่าไปเบิ่ง
ครับ
เฮาไปเฮาก็ไปแค่เผินๆผมสิไปเห็นหยังนี่ผมสิบ่ใครถามเจ้าของสวนเด้
ครับ
ผมสิสังเกตในสายตาผมเองว่าต้นนั้นผ่านต้นนี้บ่ผ่านผมสิเบิ่งให้ได้
ครับ ครับ
วันนี้ก็มีข้อคิดแบบว่าให้ใส่ความอดทน
ครับ
ก่อนมันสิสำเร็จมันต้องความอดทนมา
ครับ
เป็นหนึ่งเป็นยอด
ครับ
แล้วก็ผู้ใดว่าก็อย่าไปสนใจเพราะว่าผมก็ถือเขาว่ามาจ้างก็เฮ็ดบ่ได้เขาว่าจังซี่
ครับ ครับ
บัดนี้ผมสำเร็จหมดซุอย่างเลยที่ผมเฮ็ดมา
ครับ
งัวผมก็เลี้ยงควายผมก็เลี้ยง
ครับ ครับ
ผมลงทุนที่แรกนี่ซื้อควายซื้องัวผมเลี้ยงควายหลวงมา
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้เต็มคอก
ครับ
20 30โตจักหน่อยนี่สิ30โตออกเมื่อนี่30ขึ้นครับ
ครับ
ปีนี้เฉพาะปีนี้นั่นแหละจังเฮาใส่ความอดทนเอา
ครับ
อย่าไปท้อถอยเดี๋ยวก็สำเร็จสำเร็จมาแล้วเงินแสนอยู่น้ำเอื้อมมือ
ครับ
ขันคนเฮ็ดบ่สำเร็จนี่คือใจบ่มัก
ครับ
ขันใจมักนี่สิสำเร็จสู่อย่าง
ครับผม
ครับให้พี่น้องคิดเอาตัวเองบัดนี้ก็มีข้อคิดเท่านี้บัดนี้ก็ เวลาสนใจก็โทรมาหาผมได้ผมให้ความรู้แต่ว่าเรื่องโทรติดดีแห้งนี่คือกลางเว้นนี่สิติดอยู่หาผมบ่ค่อยได้รับคือเพราะว่าผมทำงาน
ครับ อ๋อครับทำงานเนาะ
ครับลางเทื่อก็ขับรถขนมันเจ้าของลางเทื่อก็ ไปอยู่นำรถเกี่ยวแน่นารถเกี่ยวผมสิเอาทุกอย่าง
อืม ครับ แต่ลุงเป็นคนขยันก็คือลุงบ่ค่อยว่างที่สิ
บัดนี้ ครับ บ่สิบ่มีเวลาว่างแต่คันเวลาทั้งแรกนี่ให้ทุ่มหนึ่งนี่สิโทรติดตลอด
<laughs> ครับ อ๋อครับผม
คือเวลาผมสิใกล้สิกินข้าวทุ่มหนึ่งนี่
ครับ
ครับบัดนี้นอนผมสินอนแต่เว้นได้พี่น้อง ให้ใส่ความคิดเอาตัวนี้
อืม ครับ
ทักเช้านี่ตื่นสายของผมนี่คือตี 4ให้คิดเอาซ้ำนี่
อืม ครับ
จักสิสู้ซ้ำใดเลยชีวิตคนเฮาเนาะ
ครับ
เงินล้านผมก็เห็น
ครับ ถ้าพอบักท่านเนี่ยให้
ให้คิดว่า
เฉพาะบักท่านรายได้บักท่านปีหนึ่งลุง
ปีหนึ่งนี่
บอกได้บ่ครับ
คันปีหนึ่งนี่เฉพาะมันอันนี้วังผมปลูกต้นนั้นใหม่ๆเนาะมัน45ต้นนี่ต่ำสุดคือ 20,000 ขึ้น
อืม
เฉพาะบักท่านได้45ต้นนี่
ครับ
ให้เฮาคิดเอา 20,000 กว่านี่ได้ตลอด
ครับ ครับ
เพราะว่าผมสิเสกของผมตลอดว่าปีนี้กูสิได้ซ้ำใดปีต่อไปมันสิได้ซ้ำใดเฮาคนเฮาให้คิดว่า
อืมลุงทำทำรายได้ครัวเรือนเนาะทำแบบปัญหาตัว
ครับเขาเอิ้นรายได้ครัวเรือนตัวนี้บัดนี้เฮาให้มันได้ผสมผสานกันสู่อย่าง
ครับ
ออกจากตัวนี้บักท่านเฮากับวางนั้นสมัยช่วงนั้นผมก็ปลูกบักพริกบักพริกให้แต่ได้เงินเด้ผมบอกตรงๆไร่หนึ่งนี่เฮาได้เป็นแสนบักพริก
อืม ครับ อืม
ผมเฮ็ดมาหมดแล้ว
ครับ
บักข้าวโพดผมก็เฮ็ด
ครับ
ข้าวโพดก็ได้เฮ็ดได้อันดับหนึ่งคือกันบักแตงโมผมก็เฮ็ดได้อันดับหนึ่ง
อืม ครับ
มันผมก็เฮ็ดได้อันดับเดี๋ยวนี้มันผมนี่แฮงแต่งามแฮง
อืมเสียดายบ่ได้นะครับบ่ได้
ครับ งามกว่าหมู่ในดงนี่
อืมครับ
สมัยแต่วังคืนหลังวัง 4-5 ปีนี่ผมเฮ็ด100 กว่าไร่
อืม
ผมสิเฮ็ดเอาแต่กลางคืนหลายกว่า
ครับ
ตี 3นี่ผมสิขึ้นไปถอนมัน
อืม
เฮ็ดจังซั่น
แล้วตี 3ไปถอนมัน
ครับจนเขาว่าผมพี่บ้าเลย
อ๋อครับ
สู่ชีวิตได้พี่น้อง
ครับ
บ่แม่นว่านี่ลูกผมอยู่กรุงเทพนี่เขาบ่ได้สู่ซ้ำหมู่ผมดอกบอกตรงๆแล้วก็
อืม
รายได้ลูกผมบ่สู่ผมดอกบอกตรงๆเลย
ครับผม
เพราะว่าหากคนเฮากับ คนเฮาเกิดมามันก็ต้อง มีลูกมีเต้าสู่คนเนาะ
ครับผม
ก็ต้องฮักสู่คน
ครับ
ให้คิดว่าจังซั่น
ครับผม
ก็เลยว่าเฮาบ่ต้องไปซีเรียสกับลูกกับเต้าดอก อย่าไปซีเรียสกับเขาเขามีหน้าที่ทำของเขา
ครับ
ทำไปของเขาเขาก็เฮ็ดไปลูกเขา
อืม ครับ
เขาเฮ็ดมีเขามีอาชีพ อย่าขี้ถี่กับลูกกับเต้า กับหลานอย่าขี้ถี่ผมบ่เคยขี้ถี่กับลูกกับหลาน
ครับผม ครับ
มีปัจจัยเท่าใดก็คันคนใดเรียนเก่งๆเฮาก็ส่งเสริมเขาเนาะ
ครับผม
จังผมนี่ได้เกรด4ผมให้คนละ20,000ได้
โอ้
บอกตรง
ครับ
ลูกแต่ว่าหลานผมนี่เรียนเก่งอีหลี
ครับ
เขาเบิ่งก็ได้
ครับ
ลูกสาวชื่อกนกวันอันนี้เขาเบิ่ง
อืมครับผม
YouTube ของเขาเบิ่งอิหยังเขา
ครับ
บัดนี้คนหนึ่งชื่ออรสาหลานน้อยๆอยู่อนุบาลนั่นก็ได้เกรด4ได้นั่น
อืม
มีแต่เกรด4ผมให้ทุกคนแหละ
ครับผม
ตั้งใจให้เขาตั้งใจ คนเฮาขึ้นอยู่นำคนใหญ่การลูกหลานสิเรียนเก่งนี่ขึ้นอยู่นำคนใหญ่ได้ขึ้นอยู่นำพ่อแม่ได้
อืม ครับ
ผมนี่หลานลงมาเที่ยวแต่ละปีนี่ปีใหม่นี่ก็ให้คนละ20,000ได้ผมให้
อืม
ตั้งเพราะว่าให้เขาเรียนให้เนาะ
ครับ
คันเขาเรียนได้เก่งผมก็บอกว่าคันไฟเรียนได้เกรด4นี่ให้20,000เด้อผมว่าอย่างสี่เฉพาะเรียน
อื ม ครับ
เฮา
ก็คือ
ต้องส่งเสริมเขา
มีรางวัลให้
มีรางวัลให้
ตอบแทนให้เขาเนาะครับ
ครับ เดี๋ยวนี้ยังตั้ง รอเขากับแมนก็จริงอยู่
ครับ
คันเรียนจบให้ต้าบอกเลยให้รถเก๋งคนละคันเลย้
โอ
ตั้งกระทกไว้เลยเฮาบ่ต้องไปซีเรียสดอกกับลูกกับหลาน
ครับ ครับผม
แล้วก็เขามาเฮาก็ต้องเว้ากับเขาม่วนๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปเว้าเขาบ่ม่วนเด็กน้อยเขาต้องเฮาต้องสอนเขาคันเฮาสอนได้หลักการม่วนๆนี่มันสิดีหมดแหละ
ครับ ครับ ครับ
กับลูกกับหลานอย่าไปด่าเขาบ่ต้องไปซีเรียสดอก อันใดสิได้ดีเฮาคือความเป็นคนใหญ่แหละเฮาต้องสอนเขาได้คำดีๆ
อืม
จังหมู่ผมนี่บ่เคยเว้าบ่อันนี้ได้
ครับ
คันเห็นคนว่าบ่ม่วนผมบ่เอาเลยบอกว่า
อืม
สิเป็นคนจังซั่นอยากให้ลูกให้หลานคนเฮามันต้นตอมันอยู่นำเฮา
ครับ
เพราะว่าเฮาเป็นคนใหญ่
ครับ
ให้จังซั่นแหละพี่น้องคิดเอาเองบัดนี้
ครับผม ครับผมโอเคก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะนอกจากสิให้ความรู้ด้านบักฮาแล้วลุงยังให้แง่คิดเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเกี่ยวกับชีวิตในครอบครัวนะครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ